สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะเมื่อก่อนนี้ถ้าเราจะรับประทานขนุนนะจะเริ่มแต่เดือนเมษาแล้วก็นับต่อไปสี่เดือนแต่เดี๋ยวนี้หาขนุนรับประทานได้ตลอดปีเป็นขนุนนอกฤดูกาลน่ะนะคะพันธุ์ที่รับความนิยมเนี่ยก็มีพันธุ์รวงทองนะคะมีทองประเสริฐทองไพโรจน์นะคะแล้วก็ยังมีสีบรรจงด้วยวันนี้จะพาไปที่สวนของคุณสมบัติค่ะไปดูที่นี่เขาก็ขายทั้งลูกนะคะแล้วก็ขายกิ่งด้วยเดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับเรื่องการทำขนุนนอกฤดูกาลค่ะ
โดยปกติแล้วขนุนทั่วไปจะให้ผลผลิตในเดือนเมษายนถึงเดือนสิงหาคมเพียง สี่ เดือนเท่านั้น แต่ขนุนนอกฤดูจะถูกบังคับให้ออกผลในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคม สำหรับที่สวนของคุณสมบัตินี้ นอกจากจะขายลูกขนุนแล้ว ยังขายกิ่งขนุนด้วยนะคะ โดยในแต่ละพันธุ์ก็จะมีราคาไม่เท่ากัน จะมีราคาตั้งแต่กิ่งละ หกสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท และสำหรับผู้ที่มีพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยอยากจะปลูกขนุนและเพาะพันธุ์ขนุนขาย ต้องลงทุนซื้อกิ่งขนุนที่เพาะพันธุ์แล้ว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิ่ง ซึ่งจะใช้เงินลงทุนประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งไร่ค่ะ ถ้าผู้ที่มีต้นพันธุ์ที่ดีอยู่แล้ว อยากจะเพาะขายก็เพาะได้ทั้งการทาบกิ่งและการเสียบกิ่งค่ะ
มันมีทาบกิ่งนะฮะเสียบติดตาแล้วก็ เสียบยอด แต่ให้ดีที่สุดนี่ผมคิดว่านะในทัศนะผมนี่ผมคิดว่าเสียบยอดดีที่สุด เพราะมันมีระบบรากแก้วที่สมบูรณ์ อย่างทาบนี่ส่วนมากเวลาจะเอาขึ้นทาบนี่มันจะ ถอนขึ้นมาใช่ไหมฮะแล้วก็ตัดรากแล้วก็ไปยัดขุยมะพร้าวขึ้นไปทาบทิ้งแต่นี่ระบบรากมันจะ ถูกตัด ถูกตัดไปแล้วเออมันจะความแข็งแรงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สู้เสียบยอดไม่ได้เราจะต้องเพาะเม็ดในถุงก่อน นะฮะแล้วค่อยมาเสียบอีกทีทำให้ระบบรากจะไม่โดนทำลาย จะแข็งแรงกว่า
วิธีการที่สามารถควบคุมให้ขนุนออกนอกฤดู เพื่อให้ได้ราคาดีนั้น เขาจะใช้การตัดดอกขนุนที่ออกดอกตามปกติทิ้งเสียนะคะ ประมาณสัก สองสาม เดือน ดอกถึงจะออกมาใหม่ แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัน ดอกพวงนั้นก็จะกลายเป็นผลที่สุก ซึ่งเป็นช่วงนอกฤดูกาลพอดี จากนั้นก็สามารถนำออกจำหน่ายนอกฤดูได้แล้วล่ะค่ะ สำหรับขนุนตามฤดูกาลที่ออกจากสวนมาใหม่ๆนะคะ จะขายกิโลกรัมละ สิบห้า บาท แต่ถ้าออกนอกฤดูราคาขายก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาททีเดียวล่ะค่ะ จะมีราคาดีกว่าขนุนตามฤดู ห้า บาทถึง สิบ บาททีเดียว